เอาล่ะครับผมทุกคนสวัสดีครับ อยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง อยู่กันใน map Grow Easy นะครับทุกคนเป็น map ให้ยืดตัวหดตัวนะครับ ทุกคนเราจะยืดตัวหดตัวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็น obby กระโดดไปตามทางนะครับ ทุกคน แต่ละทางจะมีอุปสรรคขวางกั้นเราอยู่นะครับ ทุกคนเราหดตัวยืดตัวได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับ ทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับ ไปกันเลยฟิว มาถึงเราต้องตัวเล็กนะครับ ทุกคนฟืบตัวเล็กจิ๋วตัวเล็กจิ๋วโอ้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 โหมีเบรกมีเบรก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 อูนไปต่อเลยโอ้โหเจ้าหนูยักษ์ทุกคน ดูสิมีเจ้าหนูยักษ์ด้วยนะครับอู้โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยเจ้าหนูตัวนี้น่ากลัวจริงๆ มาขวางทางเราแบบนี้ได้ยังไงกันเจ้าหนูอย่าพึ่งโอเค เราผ่านมาได้นะครับ ทุกคนง่ายๆเลยล่ะ easy มากๆเลย ตรงนี้ให้เรากระโดดจึงจึงแล้วก็ขยายตัว จึง จึงเรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วฟืบตรงนี้เป็นที่เรากระโดดกระโดดกันเลย จึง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 โอเค กระโดดมาได้นะครับ โอ้เจ้าบลูเพื่อนกลายเป็นเจ้าบูนะครับ ทุกคนกระโดดเลยจึงจึงไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่โตขนาดนั้นก็ได้เพื่อนฟืบกระโดดไปเลยจึงจึงโอเค ตรงนี้ให้เราฟืบขยายตัวใหญ่โต โอ้โห ตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะครับโอ้โหเสียงเราก็จะใหญ่ไปด้วยละฮ่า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  จู โอเค เราก็หดตัว หดตัวแล้วนะครับ ทุกคนกลายเป็นตัวเล็กจิ๋วจืบเข้าไปในสีเขียวนะครับฟืบโอ้แล้วก็ขยายตัว แล้วก็หดตัวให้เล็กจิ๋วเพื่อเข้าไปในท่ออีกครั้งนะครับ ทุกคนใครที่ชอบและดูถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ เรากลายเป็นหนูน้อยตัวจิ๋วละทุกคนฟืบไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยจืบตัวนี้กลับมาสู่ร่างเดิมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขาวงกตแน่ๆเลย ขอขยายตัวดูหน่อยดีกว่านะครับ โอ้ทางเป็นอย่างนี้นี่เอง เราจะต้องจำทางให้ขึ้นใจนะครับ ทุกคน แล้วก็วิ่งกันไปเลยจืบกระโดดได้ไหมโอ้กระโดดข้ามตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เราจะไม่เล่นตรงนี้ก็ได้ล่ะ ทุกคนยูฮูกระโดดข้ามมาเลยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กลายเป็นตัวเล็กจิ๋วแล้วเราก็ขยายตัว กระโดดจึง จึงโอ้โหต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะหล่นลงมาได้นะครับปึ๊บตรงนี้ล่ะปึ้งตัวเล็กจิ๋วไปเลยจืบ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 ไปตามทางไปตามทางไปตามทางชู้ตรงนี้แหละเล่นยากนะครับ ต้องค่อยๆระวังไปนะครับ ระวังไปนะครับ ฟืบเหมือนการที่เราวิ่งตามใครสักคนหนึ่งนะครับ ทุกคนถึงเขาไม่มีใจแต่เราก็ต้องตามเขาไปนะครับเผื่อเขาจะมีใจให้เราสักวันหนึ่งนะครับชู้ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าจู้ จู้จู้กระโดดหลบแบบดิจิตอลง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ให้เราวิ่งขึ้นไปบนสวรรค์นะครับทุกคนไปบนสวรรค์กันเลยจุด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 ไม่มีอะไรขวางทางเราได้ทั้งสิ้นเราจะไม่ยอมตกนรกเด็ดขาดเลยล่ะเราจะขึ้นสวรรค์ให้จงได้เลยจุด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 โอเคทางนี้เป็นให้เราปีนขึ้นเนินเขานะครับไปกันเลยจุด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 โอ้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 เท่จริงๆเลยจุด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 ไปตามทางกันต่อเลยนะครับทุกคนฟืบเราลองหดตัวเล็กดูดีกว่าจิ้วจุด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 วิ่งไหวดีนะครับแบบนี้นะตรงนี้เป็นสไลด์ลื่นลื่นกันเลยดีกว่าจืบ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 โอ้ล่วงจนได้นะครับมีให้เติม Robux ซื้อพรมด้วยแต่เราไม่ซื้อนะครับทุกคนฟืบโอ้ตรงนี้เราต้องกลิ้งให้โดนตรงจุดสีแดง อย่านะครับโอเคมาอันนี้ต้องวัดดวงกันหน่อยนะครับทุกคนสีเหลืองแล้วก็ไปสีอะไรต่อดีครับสีเขียวแล้วกันนะโอเคจากสีเขียวแล้วคงเป็นสีแดงแล้วกันโอเคทุกคนแค่สีแดงเองฟืบโอเคกระโดด เพิ่มขยายตัวจึงกระโดดจูบฉันเป็นยักษ์ละ จะไล่จับเด็กให้หมดเลยเด็กคนไหนที่ไม่คอมเมนต์ไม่กด subscribe ไม่กดติดตามคนนั้นจะโดนนะครับระวังไว้ให้ดีนะเจ้าเด็กน้อยไม่ยอมกด subscribe แบแบโอเคครับยูฮูตั้งใจดูกันนะครับทุกคนยูฮูแค่ตั้งใจดูแล้วกดไลค์ก็มีความสุขแล้วนะครับทุกคนขอคนละไม่กี่ไลค์ก็ได้นะครับอยากกดไลค์ก็กดเลยนะครับยูฮูโอเคทุกคนไปเลยจึงจึงจึงกระโดดผ่านทางนี้อย่างง่ายดายเลยล่ะทุกคนฟืบไม่ยากเท่าไหร่นะครับตรงนี้เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากนะครับฟืบตรงนี้เป็นเงินเหรอเนี่ยโอ้โหกระโดดบนเงินเลยกองเงินกองทองเลยนะเนี่ยฟืบโอ้ตรงนี้เป็นที่ให้เราหดตัวเล็กจิ๋วได้เลยตัวจิ๋วฟืบนี่กลายเป็นตัวจิ๋วแล้วฟีบฟึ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 บโอ้ห้ามโดนสีแดงด้วยเหรอเนี่ยแล้วเราจะขยบตัวยังไงล่ะเนี่ย ต้องวิ่งไปแบบช้าๆนะครับห้ามโดนสีแดงฟึบฟึบฟึบเลเซอร์หลบเลเซอร์มาเลยจืบตรงนี้ให้เรากระโดดข้ามจึงจึงจึงอะจึงอะจึงง่ายๆนะครับง่ายๆเลยจืบตรงนี้กระโดดหลบดีๆนะครับห้ามโดนสีแดงฟืบแต่พื้นหลังเป็นสีชมพูโอ้โหสนุกจริงๆเลยนะครับแบบนี้นะฝึกสายตาได้อย่างดีเลยล่ะทุกคนฟืบตรงนี้โอ้โหน่าจะให้เราขยายตัวนะครับขยายตัวกันเลยกระโดดไปตามทางนะครับปึ๊บโอ้ฟืบ ฟืบ ฟืบขึ้นมาได้แล้วล่ะจึ๊บจึ๊บโอเคตรงนี้หดตัวจึงเรียบร้อยจากสีเขียวแล้วก็ไปสีแดงสีแดงแล้วมาสีเขียวแล้วก็ไปสีแดงอีกครั้งสีแดงอีกรอบนี่เป็นไงล่ะทุกคนไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม ยูฮูผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับทุกคนโอ้ตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยเจ้าวัวน้อยเหรอโอ้โหเพื่อนขี่ผมได้ด้วยเท่จริงๆเลยนะเพื่อนนายเท่จริงๆเลยโอ้หดตัวเล็กเหรอไม่จำเป็นต้องหดตัวเล็กก็ได้เพื่อนแค่เอาอาหารนี้ให้วัวกินนะครับเอาเลยงำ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 อร่อยไหมเจ้าวัวอร่อยสิฉันอยากกินมานานแล้วล่ะแต่ฉันกินไม่ถึงน่ะตัวฉันอ้วนเกินไปน่ะโอ้นายต้องรู้จักลดหุ่นหน่อยนะเจ้าวัวน้อยฝือตรงนี้ให้อาหารม้านะครับทุกคนที่กรอบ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 กินเลยเจ้าม้าตัวน้อยฉันจะกินก็ได้นะแต่แกต้องกระโดดข้ามเจ้าหมูนี้ไปได้เลยล่ะทุกคนขอบใจมากนะที่บอกสูตรเราโอเคขอบใจจริงๆยูฮูไปกันเลยจึ๊บกระโดดเอาห้ามโดนเหรอเนี่ย แย่แล้วล่ะทุกคนฟืบเราต้องหดตัวเล็กลงจึ๊บตามเพื่อนไปเลยแล้วหมูตัวนี้โอ้โหหลบดีๆนะครับจิ้วเจ้าหมาโกหกเรานะครับทุกคนเรากระโดดไม่ผ่านน่ะจืบกระโดดจึงจึงไปตามทางกันเลยตามทางกันเลยจืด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 โอเคสวยงามนะครับฟืบรอดผ่านมาได้นะครับง่ายๆ easy เลยนะครับทุกคนฟืบตรงนี้ล่ะเป็นการบวกเลขนะครับทุกคน1บวก1เท่ากับเท่าไหร่นะครับทุกคนคำตอบคือ2นะครับยูฮู ไปกันเลยและ10คูณ10เท่ากับเท่าไหร่นะครับทุกคนคำตอบคือ100นะครับฟิวหดตัวหน่อยดีฟาฟืบแล้วตรงนี้ล่ะ0บวก0เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ0นะครับ0บวก0ก็ได้0ซี่ไม่ยากนะครับ50ลบ50เท่ากับ0นะครับทุกคน1คูณ1เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ1นะครับจูฮูตรงนี้ให้เรากระโดดข้ามแน่ๆเลยล่ะเจ้าอุนจิน้อยกระโดดจึง จึง จึงเรียบร้อยตรงนี้ให้เราหดตัวเล็กใช่ไหมได้เลยล่ะฟืบหลบเลยเข้าไปข้างในปากเลยจืบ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 โอ้ห้ามโดนเจ้าซากหนูนี้ด้วยนะครับเจ้าหนูตัวนี้กับเจ้า Roblox ตัวนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยทุกคนโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยห้ามโดนสินะได้เลยล่ะแล้วเราขอหดตัวก่อนนะฟืบแล้วเราก็โดดตัวโดดจึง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 ไปตามทางกันเลยฟืบเราผ่านมาได้แล้วนะครับทุกคนอีกไม่เท่าไหร่เราจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนยูฮู โอเคตรงนี้แหละหดตัวจึงเรียบร้อยฟืบไปกันเลยจึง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 การผจญภัยรอเราอยู่นะครับ กระโดดจึงสู่แผ่นดินอันไกลโพ้นนะครับทุกคนกระโดดจึง จึง จึงแล้วก็จึงโอเคเราผ่านมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ easy easy เลยนะครับทุกคนตัวเรานี่มันเท่จริงๆเลยจู้ ตอนนี้หดตัวเล็กลงแล้วก็วิ่งเลยจืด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 เราจะต้องขึ้นไปสวรรค์ให้จงได้เลยล่ะจะไม่ยอมตกนรกเด็ดขาดเลยนะครับทุกคนใครที่อยากขึ้นสวรรค์ก็อย่าลืมนะครับทำความดีกันด้วยนะครับทุกคนทำความดีกันเยอะๆนะครับยูฮู โอเค ยูฮูเรามาถึงจุดจบกันแล้วล่ะทุกคนยูฮูใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับลาก่อนนะทุกคนสวัสดีครับยูฮูไว้เจอกับเราได้ใหม่นะครับ DOZYSLEEPY บ๊ายบาย